สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ AccountEa นะครับ โปรเจกต์ใหม่ ซึ่งผมได้พยายามอธิบายไปแล้วนะครับ ในวิดีโอที่แล้ว แต่ว่าคงไม่เคลียร์ครับ มันมีคนสงสัยเยอะนะครับว่า เอ๊ะอย่างนี้มัน ไปแก้ authen ออกได้ไหมเนี่ย แก้ authen เสร็จปุ๊บก็ call ฟังก์ชันเลยก็สบายเลยนี่ เออเนาะไม่ต้อง authen แต่คุณสังเกตอะไรไหมครับ ไอ้ฟังก์ชัน authen เนี่ย มัน ไม่ได้อยู่ตรงฟังก์ชัน return string นะ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับเนี่ย คือถ้าผมลบฟังก์ชัน authen ออกไปอ่ะ อย่างที่คุณกำลังคิดอยู่นะ คุณใช้งานนะคุณก็ใช้ได้ไม่ได้นะ ก็เอาง่ายๆครับ คุณไม่ authen ผมก็ไม่ให้คุณใช้ฟังก์ชันใน DLL ผมอะ ซึ่งถ้าคุณไม่มีฟังก์ชันใน DLL ผมเอา logic การเทรดไปใส่ไว้ใน DLL อะคุณก็ทำงานไม่ได้อะ ซึ่งคุณก็นั่ง decompile DLL แล้วกันสนุกดี ก็ลำบากไปนิดนึงนะ แต่ว่าถามว่ามันมีคนทำได้ไหมก็คงมีแหละครับ ไม่ได้ถึงกับทำไม่ได้ แต่มันก็ลำบากขึ้น มันก็อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งชั้นถัดไปก็ web service ครับ คือถ้าคุณ ไม่มี คือไอ้ logic ผมเนี่ย บางส่วนมันฝังอยู่ในเว็บ ถ้าผมไม่คุณต้องส่งพารามิเตอร์ไป ผมไปคำนวณในเว็บแล้วส่งกลับให้คุณ ถ้าคุณไม่มี username password ผมก็ไม่คำนวณให้คุณครับ คุณก็ใช้ไม่ได้ ซึ่ง ไอ้วิธีการทำแบบนี้ผมมีตัวอย่าง นะในอีกวิดีโอหนึ่งซึ่งไปขอข้อมูลข่าวนะ จากในเว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วให้ส่งมาว่าเนี่ยผมอยากได้ข้อมูลสหรัฐของเวลาเนี้ย ช่วงเนี้ย ตั้งแต่วันที่ 30 เนี่ย ผมอยากได้ ช่วยหาให้หน่อย อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย ผมเอาอเมริกานะ มันก็จะมี ประชุมของ USA นะครับ ซึ่งผมก็ไปโหลดมาจากเว็บ ซึ่งก็น่าเชื่อถือคงได้ระดับหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ไปเห็นมันให้มันเป็น CSV ครับ มันก็โหลดง่ายดี ก็ ผมก็แนะนำว่าให้ลองไปดูอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับข่าว ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูครับ อย่าไปคิดมากครับ ผมให้โค้ดไปด้วย ก็ สงสัยว่า เอ๊ะ decompile ไม่ต้อง decompile ก็ผมให้โค้ด คุณอยากแกะๆเลยครับ สนุกสนานกันไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ คุณอยากจะลบ authen ออก หรือคุณจะใส่อะไรเพิ่มก็แล้วแต่คุณอ๋อแล้วผมเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะ ระบบ authen ผมผ่านครั้งเดียวพอนะครับ ไม่ต้อง authen เยอะนะ เซิร์ฟเวอร์ผมเจ๊งพอดีนะครับ ก็ผมเอาไปใส่ไว้ตรงสตาร์ทนะ คุณจะเห็นว่าผม authen แค่ครั้งเดียวนะ คือ authen ครั้งเดียวก็พอครับ เพราะเขามี username password ถ้าคุณ authen ผ่านแค่ครั้งเดียวเนี่ย จบเลยครับ คือคุณ authen ผ่านแค่ครั้งเดียวเนี่ย แล้วคุณไม่ทะลึ่งไปใส่รหัสผิดนะ ให้มัน authen ใหม่อ่ะ ไม่ ถ้าคุณไปใส่รหัสผิดให้มัน authen ใหม่มันก็ไม่รอดนะ แต่เนี่ยคุณก็ คือคุณ authen ผ่านครั้งหนึ่งแล้วคุณก็ สามารถจะใช้ตัว EA เนี่ยนะ เล่นไปได้เลยครับ อย่างเพลิดเพลิน นี่ครับ คุณเห็นไหมครับเนี่ย คือคุณ authen ผ่านครั้งเดียวเนี่ย ฟังก์ชันผมทำงานแล้วเพราะว่า คือมันไม่ต้อง authen เยอะครับ เพราะ DLL มันจะไปจอง memory ไว้เป็นส่วนเป็น share mem นะ ซึ่ง มันจะเช็คว่าคุณ authen กับผมผ่าน ซึ่งพอคุณ authen กับผมผ่านแล้วคุณยังไม่ได้ปิดตัวโปรแกรมไปอ่ะ มันก็จะถือว่าคุณ authen ได้ พอคุณถ้ามันถือว่าคุณ authen ได้แล้วแบบเนี้ย มันก็จะให้คุณใช้ฟังก์ชันใน DLL ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใคร genius ขนาดไปนั่ง หาว่าไอ้ share memory อยู่ตรงไหนแล้วไปเซตค่านี่ก็คงจะสนุกสนานเกินไป ก็แนะนำว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ถ้าคุณแกะ DLL ได้ก็แก้ปัญหานี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าผมเอาไปใส่ไว้ใน web service คุณก็ต้องตามมาแกะ web service ผมด้วย ก็แฮกเข้ามาใน web server ผม หรือไม่ก็ทำ reverse engineer นั่งดักค่าเดาเอาแล้วกันว่าสมการคืออะไร สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็โค้ดก็ให้ไปแล้วนะครับ ในวิดีโอที่แล้วแกะเล่นเลยครับ ตามความพอใจนะครับ โอเคครับ ไม่ต้อง decompile ให้เหนื่อยนะครับ สวัสดีครับ